ข้อยไปเห็นเจ้านั่งกอดเข่าอยู่นี่ เป็นจังได๋ที่จะต้องคิดยากคักแท้ เป็นจังได๋
มันหาบ่ได้
หือ
หาบ่ได้
หาหยังบ่ได้
เขาเจ้าเหมารถ ทางข่อยขี่รถเข้าไปในเมืองเมื่อวานนี่
เขาเจ้าเหมารถ
แม่น
เหมาไปหยัง
เขาเจ้าเหมาไปหาหกตัวนี่
ฮะ
เหมาหาหกตัว
ไปหาเลข
แม่น
ได้มาแต่ไส
แม่น ผมเอารถผมไปในเมืองเมื่อวานนี่ วัดมือเมื่อวานนี่บ่ได้
ไปหาซื้อเลขตัวเนี้ย
แม่น เจ้าว่าสิไปหาไสนั่นคือ
เขาเจ้าฝัน
ผู้มาบอก
โอ้ ผีผู้มาบอก
แม่น เขาเจ้าเอาไงว่า
บ่แม่น งวดที่แล้วเขาเจ้าถืกบ่
สามตัวพุ้น
สามตัว
แม่น
ปาดโธ่
แล้วเป็นหัวหน้าช่างหั่น แล้วเป็นคนบ่กินเหล้าสูบยา
เออ
เวลาเราเฮ็ดกับข้าวกับน้ำปั๊บ เราก็จะป๊อกลงพุ่มน่ะ ป๊อกลงพุ่มน่ะ
โอ้ คือเอิ้นเจ้าที่เจ้าภูมิ แม่น มาอยู่มากินน้ำ
แม่น
เพิ่นมาอยู่อาศัย
แม่น
โอ้
บัดนี้เมื่อวานนี่เราเหมารถไปในเมือง
เหมารถจานแลไป
บ่ เหมารถสำล้อเครื่อง
โอ้ติ
แม่น เหมารถสำล้อเครื่องไปในเมือง ไปหาตัวนี่ล่ะ หกตัว พุ่มให้เลขหกตัว พี่น้องเคยเห็นบ่
เก่งเกินคาด แต่ก็เก่งเกินเหตุแต่พี่น้อง
บัดนี้ <coughs> เอาง่ายๆ งวดที่ว่า 097 งวดที่ผ่านมา
097
ครับผม
เราจ่มหลาย
อ่ะ
โอ้ย อยากขึ้นเมืออยู่บ้านเด้ อยากขึ้นกลับขึ้นเมืออยู่บ้านเด้ เฮ็ดจังได๋สิถืกเลขถืกเบอร์จังซี้นะ พุ่มอยู่ในหั่น ผู้อื่นเขานั่น อยู่กันหลายๆ ครอบครัว เขาถืกกันปั๊ดสู่คนพี่น้อง ถืกมากกว่านั้น ผู้ละสองงวดสามงวด เหลือเราผู้เดียว
โอ้
เหลือเราผู้เดียว งวดก่อนเราก็เลยถืกสามตัว
โอ้ คนหลายๆ คน
แม่น หกครอบครัวอยู่ในหั่น
มีหกครอบครัว
เขาถืกว่าทุกครอบครัวแล้ว แต่ว่าบัดนี้ของเราน่ะ หมู่บ้านเนี่ย เราเหมารถเข้าไปสำล้อเครื่องเข้าไปในเมือง เข้าไปในอุดร ว่า เฮีย เออ ผมเฮียเนาะ ผมเป็นร้านค้าแล้วว่าสิ เฮีย ผมไปหาเลขตัวนี้บ่ได้แล้ว เลขบ่ได้ เลขพุ่มมาบอกผม
โอ้
ผมจ่มว่า ถ้าแม่นผมถืกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ผมสิจ้างหมอลำมาลง
เออ
ถวายนางรำ แล้วผมก็สิขึ้นมาอยู่บ้าน ระหว่างสินะ อยู่นี่มันเมื่อยแล้ว ระหว่างสินะ มันเมื่อยแล้วเฮ็ดงานแล้ว
เฮ็ดงาน
นะ วันนี้ผู้มาเขียนให้
โอ้ เขียนให้ด้วย
แม่น โอ้ ตัวพี่น้อง หามื้อวันนั้นมานั่งคือตัวนี้สิไปหาใส่
สิไปหามุมใดของโลก
สิไปหาไสล่ะพี่น้อง งวดที่แล้วได้ 097 ติ
แม่น
ป๊าดโธ่
งวดที่สองให้หกตัวเลยบาดนี้
หกตัวพี่น้อง บัดนี้ หาบ่ได้ดอก ผมกับหมู่บ้านนี่ขี่รถคันนี้ไปในเมืองอุดรเบิดมื้อ
ไปเหมาฮอดไสล่ะ
โอ้ เจ้าก็เลยมานั่งจอกออยู่นี่
เจ้าเลยมานั่งอยู่นี่
เอ๊ะ สิไปหาไส
โอ้ย บาดนี้พี่น้องเอ้ย มันตัวใดอยู่นี่ เพิ่นบอกให้ตัวใด
686
เอ้า
117
โอ้
จดไหมพี่น้อง จดไหม
เออ
โอ้
จดเบิ่งพี่น้อง
จดไว้
แม่น
จดไว้ดิ
จดไว้พี่น้อง จดไว้บาดนี้
เอาไหมดูหก
686 117
ป๊าด
พี่น้องไปหาเบิ่ง หาพี่น้องหาได้
โอ้
สำหรับแอดเบิดปัญญาเลย
หมดปัญญาแล้ว
หมดปัญญาแล้ว เขาได้มานั่งอยู่ที่
โอ้
เอ้ยมานั่งคิดที่ไปหาแต่ว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี้ได้เลขแต่ว่าบ่มีหม่องซื้อ
ไอ้ว่าแพงไหนก็บ่มีบ่
ไปบัด ไปบัด
นี่ไปวัดในเมืองอุดรนี่
บันดุงก็ไป
ป๊า
โอ้
บ้านดุงก็ไป
ดโธ่
แม่น
ไปหาหกตัวนี่
แม่น
รัศมี100กว่ากิโลไปกวดมาเรียบหมดแล้ว
บ่ได้จักไป
บ่มีจักใบ
แม่น
ปาดโทษเปียดโทษพี่น้องเอ้ย้
โอ มาขับมาแข่งเถอะ
เอาง่ายๆว่า
เออ
หาจนขัด
เออ
อืม
บ่มี แต่บางเทื่อพี่น้องไปยืนไปพ้อ
เออ
เออ
หรือว่าพี่น้องมีช่องทาง
เอออยู่ทางอื่นทางไกล
เออ
แม่น
อืม
ที่เห็นคลิป
เราจะไปเห็นคลิปนี้
อ่า
เออ
โอ้
หก
86117
จดไว้พี่น้องจดไว้มันสิลืม
พี่น้อง ยึดไว้
เพิ่นไปจอดรถแล้วเพิ่นยางหาเลย
แม่นยอมเสียค่าน้ำมันเรายอมเสียค่าน้ำมัน500ไปเลยพี่น้อง
สิไปซื่อๆนี่
แม่นเขาไปเหมาหาเหมารถ
อ่า
สำรองเครื่องในอุดรไปรอหาปึ๊บในอุดร้
โอ
เป็นเลขคนจังได๋เกาะเพิ่นเฮ็ดหยัง
เลขพุ่ม
อืม
เลขพุ่มนี่หันมองเขาจะบอกไงว่ามันจะเป็นแคมป์คนงานก่อสร้างเนาะ
เลขแคมป์คนงานบ่
ครับผม
แม่นเลขแคมป์คนงานก่อสร้างเราเป็น
เลขแคมป์คนงาน
โอ้
หัวหน้างานอยู่หัน
โอ
เราเป็นค้นบ่กินเหล้าสูบยาพี่น้อง
อ่า
ทำมาแล้วก็เฮ็ดกับข้าวปั๊บแล้วก็ไปวางให้พุ่มปั๊บ แล้วเราไปกิน เฮ็ดเลี้ยงพุ่มอยู่นำมันสินะเขาเลยลิตนเรา
ครับผม
เอาไงว่าอยู่ในหันเขาถือบ่แล้วเหลือแต่เราผู้เดียวนั่นล่ะ
โอ
เมื่อ้วานเขาเจ้าเล่าเราถือ3ตัว
อืม แสดงว่าผู้เพิ่นให้คักให้แน่อยู่เดะนี่
ให้พุ่มอยู่หันผมก็บ่เคยพ้อแต่เขาก็เห็น
เออแต่ว่า แต่ว่าอาจารย์แลเพิ่งได้ยินงวดที่ผ่านมาแม่นบ่
เมื่อวานนี้
ฮะ
งวดบางหันน่ะฮู้อยู่ว่าเราถือเลขน่ะ
ฮู้อยู่
แม่น
ว่าถือตัวนี้
แม่นแต่ว่าหาบ่ฮู้ว่าเมื่อวานเนี่ยเพิ่นมาบอกเราน่ะ6ตัว
โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย
ฮู้เมื่อวานยามเช้าตกสวยๆเนี่ยก็ขี่รถเข้าในเมืองด้วยกัน
โอ้ล่าสุดเลยพี่น้องก่อนวันที่16นี่สิมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่ทางอื่นทางไกลอยู่แห่งหนตำบลไหนท่านพ่อเรียกตัวนี้
แม่น
กวดไว้ซะก่อน
หาไว้สักวันพี่น้อง
อ่า เพราะว่าภูมิเพิ่นอาจจะบ่แน่เด้
เอาไงว่า
หมอลำเด้
หมอลำนี่
ที่เพิ่นบ่นไว้อะ
เออ
หมอลำใหญ่อยู่เด้งบหลายอยู่เด้
เออ เอองบหลายแล้วเนาะ
แม่น
เออ
อืม
หมอลำนั่งลำเอาคือบางว่า
อุ้ย
อ่า
เราขอรางวัลที่หนึ่งเราเมื่อย
อ้วน
อืม
เราเฮ็ดงานเราเมื่อยหลายแล้วอะเราอยากขึ้นมาอยู่บ้าน
โอ้ เออ
เราว่าจังซี่ แต่ว่าขึ้นมาอยู่บ้านก็บ่ลืมดอกเราว่าจังซี่เราเว้าคักปานนั้นเด้
เออ
โอ
สิ้จ้างหมอลำมาให้
แม่น
สิจ้างนางลำมาลำถวาย
แม่น
อืม
ห่วยมันสิบ่ตกล้านบ่
เขียนให้6ตัวบ่เนาะ
อืม
อ่า
เพิ่นก็เลยอยากได้เพิ่นก็เลยว่าเอาไปเลยหกตัว
686 117
โอ้ โอ้
พี่น้องหาได้บ่แอดเองวัดปัญญาเลยพี่น้อง
โอ้
คันหาสามตั้งแต่หาสามตัวยังหาง่าย
เอาง่ายๆว่าถ้า6ตัวบ่ได้พี่น้อง
อืม
อ่ะ
117ง่ายๆแขนๆจ้อ
อืม
เอาสามตัวท้ายเลย
ๆแม่น
มันสิได้บ่ล่ะ1 7ก็ได้
ลองหมดตัว
โอ้ยอ้อมเมืองอุดรบ่มีเลย
บ่มีเลย
บ่มีเลยอู้ไปหามาก่อนแล้ว
หือ
นั่น
117นี่ไปหามาก่อนแล้ว
โอ้เลขมักพร้อมพอดี
เลขมากพร้อม
เอา
แล้วก็บ่เอาตัวอื่นเอา
117
เออตั้งแต่เอา771แท้ๆมันก็บ่มี
เบิดเป็นง่ายพี่น้อง
เออ
ลองหาเบิ่งเด้อพี่น้อง
เลยมานั่งคำข้างตรงนี้
เออ
โอ
คิดว่าสิ
้
เอ๊ะมันเหลือหม่องใดเหลือคน
เออ
ขอนแก่นก็สิไกลโพดจังเด้
เออ
เหลือหม้องใดที่บ่ทันได้
เอา
นำหาพ้อนี่ติ
เออ
ขอนแก่นก็สิไกลแท้ซั่นเนาะ
ว้าว
เขาสิไปขอนแก่นจะได้
ขอนแก่นก็ได้
แม่น
เอามัน100กว่าโลนี่ขอนแก่นแต่ว่ารัศมี100กิโลนี่คือหาได้อยู่เลย
ไปมาเบิดแล้ว
หมดแล้ว
เมื่อวานได้ซาดไปฮอดบันดุงพุ่น
อืม อา
เอ๊
หม้องทำเลเพิ่นหม้องหลายๆแต่ละติ
แม่น แม่น
ห่วย
มองได้ว่าขายหลายๆฉลากกินแบ่งรัฐบาลนี่รอเบิดหมู่บ้านเนี่ย
มี นี่
แม่น
ไปกรุงเทพเว้ย
เออ
โอ้โห รอไปเบิดแล้วนี่
โอ้ย
อืม
หมดกรุงเทพไหม
เบิดเอาง่ายๆว่าเบิดควนฮอดกองสลาก
โอ
เออ้
ตัวเลขตัวเนี้ย
แม่น
ตัว FC บาทนี้เพิ่นคือบ้อกซาแท้
โอ
มาบอกจ่อยๆนั่นแหละ
เข้าไปในรัฐบาลแอปที่เพิ่นขายสลากกินแบ่ง
ไปมาเบิดแล้ว
ก็บ่มีแล้วตัวนี้
บ่มี
ป้าโธ่
ไปมาเบิด แต่ว่าพี่น้องแล้วเชื่อพี่น้องฟุก
ป้า
เออ
ไปเห็นทีมขอรอยพี่น้องก็
เออ
ปัด
โอ้เอาปัดเลย
เออ
บ่ต้องหาผู้ใด
ไม่ต้องถามผู้ใดเลย
ดึงปัดเลย
แมน
โอ้ครับ
ถ้าโชคข้าหมานพี่น้องฝากไว้เป็นแนวทาง
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้เน้นบ่ให้เน้นสามตัวท้ายนี่บ่หรือจั่งใดหรือต้องเอาหกตัวเท่านั้นบ่เดี๋ยวนี้หรือจั่งใด
หาบ่ได้เดี๋ยวพี่หาบ่ได้เขาต้องสามตัวถ่ายก่อนจ้ะ
คือว่าเพิ่นตัด ออกเป็นสองท่อนแล้ว
686
เออหกเป็นหกก็หา
117
เพิ่น
เขาหาบ่ได้ท่อนหน้าบ่ได้เขาเอาท่อนท้าย
อา
เออให้หาเอาซะละบ่ได้1179686
แม่น
อืม
โอ้686บ่คือ
ฮะ บ่คือ
ตัวท้ายนี่คือว่าหามันได้ตัวท้ายนี่
อัน686บ่คือบ่
ถ้ามันมาหกตัวนี่แม่นเลยเด้
โอ
เด้
จะว่าถ้าจะตัดท่อนหน้าหรือว่าเอาง่ายๆว่า
้
ซื้อทั้งหน้า
เออ
เอาสามตัวน่ะ
แม่น
สามตัวหน้า
โอ้
โอ้เป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายได้
แม่น
อ้าว
อันจากจังสันหาได้
แม่น
โอ้
จะสั่นเขาไปหาเอาตรงไหนดีกว่า
หาบ่ได้อีกสามตัวหน้าสามตัวท้าย
โอ้ก็บ่เลขหลายมันเป็นเลขหามเลขหามหยังเลขเบิ้ลเลขเป่า
เออ
แม่น
มันเป็นเลขหาบ
นี่ดิ
แม่น
ทั้งสองชุด
แม่น
อืม
เป็นเลขหาบทั้งสองชุด
โอ้
ฝากไปเป็นนั่นยักบอกด้วยได้พี่น้อง
เออ
ฮะ
ยักบอกใช่ไหม
อยากบอกแห้งแม่นบ่
โอ
เป็นจังไหน้วะ
โอ
หรือ้ว่าสิบอก FC
อืม
ตั้งใจ FC ห้าโชคห้าหมานแต่เนี่ยก็เลย
โอ้แบ่งปันให้
แบ่งปันให้ซะ
เออเพราะว่า
เพราะว่าเจ้าของในบทปัญญาแล้วพี่น้อง
หมดปัญญาแล้ว
โอ้เบิดปัญญาแล้ว
โอ้ค่อยมาบอก
บอก ค่อยบอก
เอาพี่น้อง
เพราะว่าหาแล้ว
เอาตัวเลขถือยืนยันให้เพิ่นนะ
เออ
นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
หาเพิ่นมีโชคนำ
เออ ไปหาจนเมื่อย
แม่น
เป็นงวดที่สองเนาะอาจารย์แล้วเนาะ
งวดที่สองนี่ครับ
เอางวดแรกสามตัวแตกโป๊ะ
งวดแรกสามตัวแตก
โอ
ตรงๆเลย
้
เราจนได้มอเตอร์ไซค์พี่น้อง
โอ้โห
ฮะ
งวดแรกนะ
เออ
เพราะไงห้านี่จะกี่ขี่จักรยานตอน
เออ
097นี่นะ
แม่น
โอ้
มาสุเทอร้านค้าขี่จักรยานนี่พี่น้อง
เออ
โอ
งวด้ว่าหันเราได้มอเตอร์ไซค์
เออ
ขี่มอไซค์ไม่ได้แปลกเล่นบ่
เออ
แม่นได้มอเตอร์ไซค์
ก็เลยถามเลยบ่เนี่ย
ก็เลยบ่ฮู้อยู่แล้วว่าเราถือเลขแต่บ่ฮู้ว่าเราถือหลายปานนั้นนะ
โอ้โอ
โอ้
อืม อืม
เพราะว่าฮู้อยู่แล้วว่าเราถือเลข
อืมเออ
097นะ
เออเออ
แต่ว่าบัดนี้บ่ฮู้ว่าเรา
เออ
ซื้อถือหลาย
อืม
โอ้จนได้มอเตอร์ไซค์บัดนี้ไปนอนจากคนเคยปั่นจักรยานมาเนาะ
อื
เออเออ
ม
แต่ว่างวดนี้เราหักบนหนักไปจังหน่อย
บนหมอลำ
บนนะ เออ
วงไง
หมอลำ กับนางลำ
อ่า
โอ้
ถ้าแม่นผมถือรางวัลที่หนึ่งผมสิมาเฮ็ดให้เลยเราว่าจังซี่นะ
โอ
มัน
้
อีแอดเองเลยเราหาบ่ได้ล่ะก็คิดว่าสิเป็นของแอดเหรอวะหา
เออ
เออ
กับหมู่บ้านก็มุนนี่ปุ๋ยกัน
เออ
ก็เลยมานั่งจู้กูอยู่ข้างโพ้นนี่
หาบ่ได้
เออ
ติ
แม่น
เออ
เบิดปัญญาไปหา
เบิดปัญญาเอาหาโชคหาหมานไปหน่อย
อ๋อ
ครับผม
FC ทุกท่าน
ครับผม
อืม
ฝากไปแล้วคนละคนหาไป
อ่า
พ่อ
อืม
ครับผมเอาให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคือเพิ่นเด้อครับเด้อพี่ครับ
ครับผม
อ่า
เอาหาดิขี่มอเตอร์ไซค์คือเขาเจ้าพี่น้อง
ครับผมครับ
มาหาเขาเจ้าขี่จักรยานเด้
ครับผม
เฮงๆปังๆครับผมสวัสดี
อ่า
สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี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 ครับ
ก็มืดอยู่บ่
เออปิด
เนี่ยโอ้มันมืด